สวัสดีครับวันนี้เราจะมารีวิวเป็ดกันนะครับผมเป็นเป็ดผมที่ได้มาจากใน Shopee ครับซื้อมาตัวละประมาณ200 บาทนี่มันจะเป็นอย่างนี้ พอมันส่งมาดูสภาพกล่องมันดิ <laughs> แม่งเบี้ยวมาเลยกล่อง ก็ดูสเปคมันครับสเปคมันจะบอกว่านี่ภาษาจีนนะครับ เราอ่านอะไรไม่ออกเลยอ่านออกแค่ตรงนี้ครับ ใช้ถ่าน AA ใช้ถ่าน3ก้อนขนาด 1.5 โวลต์ 3A นะครับก็จะเป็นถ่านก้อนเล็กอะ่ะ แต่ทีนี้ถ่านก้อนเล็กอะ่ะมันแพงไง มันหาซื้อยากอะ่ะ ถ้าเป็นถ่าน 3A 3ก้อนไฟมันก็จะอยู่ที่ก้อนละ 1.5 โวลต์ใช่ไหมพอเป็น3ก้อนก็คืออยู่ที่ 4.5 โวลต์ ทีนี้ผมมองว่า 4.5 โวลต์เฮ้ย มันก็ เป็นแบตตัวนี้เลยนี่หว่า 16750 นี่ไงเพราะว่า 16750 นะถ้าชาร์จเต็มอ่ะมันจะอยู่ที่ 4.2 โวลต์ไงมันก็ใกล้เคียง 4.5 โวลต์ใช่ไหม ผมก็เลยทำการโมเป็ดตัวนี้เลย จะให้ดูกันก่อนครับโดยเป็ดตัวนี้ นี่มันจะแยกร่างได้ครับนี่ครับ ก็คือตรงใต้ตูดมันเนี่ย มันจะ ให้ไขน็อตครับ เพื่อจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปมันไม่แถมไขควงให้นะแล้วก็ไม่แถมถ่านให้นะครับ ตัวนี้ ผมก็ทำการโมมันเลยดีครับระดับเราแล้วจะไปใช้แบตทำไมจริงๆก็ปัญหาคือผมไม่มีแบตไง ผมก็เลยบัดกรีตรงนี้ไปนี่ แต่ว่าเราจะบัดกรีตรงขอบริมๆนะเพราะว่าเรายังสามารถใส่ถ่านได้อยู่ ผมจะบัดกรีแค่ขอบริมๆเนี่ยนะ ไม่ใช่ตรงนี้นะถ้าตรงนี้บางทีมันตุยไปแล้วมันจะใส่ถ่านไม่ได้ผมก็เลยบัดกรีริมๆไว้ นี่ครับทั้งสองฝั่งเลย ไอ้ฝั่งนี้ด้วยที่มันเป็นสปริง ก็บัดกรีริมๆไว้ก็คือยังสามารถที่ยังจะใส่ถ่านได้อยู่ แล้วผมก็ตัดช่องตรงนี้นิดหนึ่งช่องตรงตีนมันนี่นี่ ตรงเท้าเป็ด ตรงเท้าเป็ดนี่นิดหนึ่งเพื่อว่าจะมีร่องให้สายไฟมันลอดได้ นี่ ก็จะเป็นประมาณนี้เวลาประกอบก็ ประกอบให้สายไฟมันลงตรงร่องพอดีเลย นี่ ใช่ไหมนี่ครับ แล้วเราก็ยึดน็อตคืนไป เป็ดตัวนี้มันเท่ดีนะมันเต้นได้ครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู เราไขน็อตยึดไปก่อน นี่ครับ เพราะว่านี่มันจะเด้งได้โยกได้เป็ดมันจะเต้นได้ครับแล้วก็ตัวมันก็จะแถมฐานมาด้วย ฐานสำหรับให้เป็ดมันยืนอ่ะแล้วก็ เสียบเข้าไป เสียบไปให้แน่นๆเดี๋ยวเป็ดมันจะร่วง นี่ครับก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ แล้วก็ข้างหน้ามันจะมีลำโพงให้มันตัวหนึ่ง เพื่อว่าเอาไว้ประกอบให้มันเท่ๆครับ ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเป็ดชาวบ้านเขาก็จะ ไม่มีแบตเตอรี่อย่างนี้กันส่วนเป็ดผม น่าจะเป็นตัวเป็ด modify ไง เป็ด modify มันก็เลย มีแบตเตอรี่แต่อย่างนี้ก็ข้อดีของมันก็คือแบตหมดเราก็เอามาชาร์จได้ครับผมแปลงโดยใส่โมดูลชาร์จไว้ด้วย โมดูลก็คือสามารถ เอาสายชาร์จของโทรศัพท์มา ชาร์จได้เลย เสียบแล้วก็ชาร์จได้เลยครับ แบต2ก้อนนี่ก็สบายสบายครับเปิดได้น่าจะนานอยู่แต่ผมยังไม่เคยลองเปิดจนหมดนะ แบตก้อนนี้ผมซื้อมาจากใน Facebook ครับเขาขายถูกอยู่เขามาโละขายก้อนละ5 บาทเอง2ก้อนก็10 บาทส่วนโมดูลชาร์จอีก10 บาทก็จะเป็น20 บาทในการโม โอเคเดี๋ยวเรามาลองดูมันเต้นกันผมเอาไฟมาประดับด้วยเพื่อให้มันเต้นแล้วก็จะได้ดูมีสีสัน ในการเต้นของมันอันนี้สว่างไปเดี๋ยวหลีหน่อย เพราะว่าสว่างเกินครับ โอ้ยหลีแล้วก็ยังสว่างอยู่เลย โอเคเดี๋ยวเรามาดูมันเต้นกันนะครับ จะดูว่าเด็ดแค่ไหนมาดูกันสวิตช์อยู่ตรงหัวมันเปิดขึ้น เป็นไง <laughs> บันเทิงมากครับผมชอบมันมากเลย มันเต้นได้อะแต่มันไม่แหงนหน้า เดี๋ยวให้มันแหงนหน้าหน่อยแล้วกัน นี่ เป็นไง เอาแบตไว้ใต้ล่างแล้วกันซ่อนมันไว้ เอามาวางไว้บนพัดลมดีกว่าจะได้ดูสูงๆหน่อย ก็เป็นประมาณนี้ครับใครจะซื้อไป เล่นซื้อไป modify ก็แล้วแต่ครับพอเห็นเขาคนเขาเอาไว้ให้มันยกป้ายอะ ให้มันยกป้ายไง อันนี้ก็เป็นไฟ คือบางคนเขาจะติดป้ายมันอะ เพื่อจะให้มันยกไงผมก็เอามาเขียนชื่อช่องผมแล้วก็เอามา นี่ เป็นไง มันกันใหญ่มันกันใหญ่ โอเคนะครับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แหละครับสวัสดีครับผม